ไปงานศพไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ไปงานศพไหมครับ
เอ๊ะใครเขาเป็นอีกแล้วอ่ะ
อืมเขาบอกว่าชื่อชาเขียวกับแอลเนี่ยผมไม่รู้จักเหมือนกัน
อ๋อรู้จักครับคนนั้น คุณชื่อได้เห็นบ่อยอยู่ครับ ผมว่า ทำไมเขา เขาตรอมใจเรื่องอะไรอะครับเขาถึง เลือกที่จะ ไปอย่างนั้นนะครับ
อืมผมไม่ทราบอ่ะไม่ไม่รู้จักส่วนตัวด้วย
โอ้โห แล้วงี้งานเขาก็จะมีคนไปเลยครับ
อืมน่าจะมีนะ
ให้ตายสิ
เห็นไปกันเยอะอยู่
อ๋อจัดไปแล้วเหรอครับหรือว่าไง
ก็กำลังจัดอยู่มั้งครับ
ตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่ใช่ รู้ไหม่เอ่ยตรงไหนเดี๋ยว mark ให้ไหม
ไอ้ตรงที่แบบมีเอ่อ
สุสานอ่ะ
อ๋อรู้ครับตรงนั้นรู้ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับเพราะว่าเห็นเขาโพสต์ทวิตกันอยู่ น่าจะอย่างนั้นเลยครับผมก็ไม่อยากไปอะครับเดี๋ยวผมอาจจะเป็นรายต่อไปที่อยู่ในหลุมนะครับ <laughs> ผมกลัวครับ ครับเออคนรู้จักเยอะซะด้วยเดี๋ยวเดิน เดินตามลงหลุมกันไปไม่ใช่อะไร ไง